สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องโค้ช Ten Family นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้าน ต้องงี้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณนี้เป็นร้านที่ค่อนข้างดังในเมืองพิษณุโลกนะครับ ซึ่งเปิดมานานแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาสักทีนะครับ นี่นะครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงถนนแถวมาจากรถท่าทองนะครับ ก็จะบอกว่าร้านนี้จะปิดทุกวันอังคารนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริบริเวณภายในร้านแล้วเดี๋ยวไปสั่งอาหารกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในร้านแล้วนะครับ อันนี้เขาไม่ได้ให้เรามานะครับแต่ว่าเราไปกันได้นะครับ นี่นะครับผู้ลูกอ่ะ นี่นะครับโอเคครับให้ดูแค่นี้พอครับ อ่านี่นะครับ ร้านเราจะมาชิมน้ำกันนะครับ ก็อร่อยดีใช้ได้นะครับ สไตล์ปกติเลยนะครับ แต่ว่ารสชาติใช้ได้นะครับ มาทานกันได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูอาหารกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาชิมก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำใช่ไหมตะกล้อง เส้นเล็กต้มยำแห้ง ผมไม่บีบมะนาวนะผมขี้เกียจบีบ อันนี้หมูแดงก่อนนะครับ รสชาติอร่อยนะครับต่อไปเป็นหมูสับนะครับไม่รู้หมูสับ อืมอร่อยใช้ได้ เดี๋ยวต่อไปมาชิมก่อนจะไปชิมต้มยำหมูกรอบอันนี้เป็นกากหมูครับ อืมอร่อยอร่อยเลย ต่อไปเป็นบะหมี่บะหมี่ต้มยำหมูกรอบ อันนี้บะหมี่ครับ บะหมี่ค่อนข้างนุ่มหนึบเลยนะครับ หมูกรอบครับ ชิ้นใหญ่มาก ใช้ได้เลยครับ อร่อยครับใช้ได้เลยครับ รสชาติค่อนข้างกรอบดีนะครับ ต่อไปเป็นไข่ยางมะตูมครับ นี่นะครับน้ำนะครับ ค่อนข้างอร่อยเลยนะครับ ใช้ได้ครับหวานกำลังพอดี เดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปนะครับทุกคนสวัสดีครับอร่อยดี
ทำ
ได้ไหม
อันนี้ทำแบบธรรมดา
ธรรมดา ก็เรียวๆ
เห็นไหมพี่เดบเอาแก รีวิวตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ไม่รีวิว
ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันนะครับ ก็วันนี้จะมาให้คะแนนว่าเมนูนั้นให้ ตอนนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
ผมเคยมีโอกาสได้ดูฟอร์มน้องอยู่บ้าง
อ่า A นะครับผมให้คะแนนว่าเป็น A เลยนะครับ
ไม่แต่ละเมนูดิ
ก็ให้โดยรวมกันไงจะค่อยให้จะค่อยเจาะทีละอย่าง
มีกี่มีกี่เกรดน่ะ
อืมมีอยู่สองเกรด A กับ B พูดเล่นแหมมีมีก็เหมือนตามที่เขาให้นะครับ
ต่ำหมดแล้ว เรียนนักเรียน
นักเรียนนะครับ A ถึง F นะครับแต่เราก็ต้องพูดเอาพูดตรงๆเลยว่าเราก็ต้องพูดให้ดีๆหน่อยนะครับ อ่าบะหมี่หมูกรอบต้มยำเนี่ยผมให้ A นะครับ แลอ่า เส้นเล็กไอ้ต้มยำแห้งผมให้เกรด B นะครับ รู้สึกว่ามันยัง
ทำไมฮะกี่คะแนนทั้งบีเนี่ย
B ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ก็
บีก็เจ็ดสิบ
ก็เจ็ดสิบนิดๆอืมประมาณนี้
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหนึ่งเจ็ดสิบเก้า แล้ว นมเย็น
นมเย็นไม่ C ครับ
ฮะ
standard ทั่วไปนะครับ
ฮะสี่เนาะ
ครับ
หกสิบถึงหกสิบเก้า
ครับ
แล้วโค้กซีโร่
เฮ้ยอันนี้ต้องให้เลยนะอันนี้ F ไปแล้วครับปกติทั่วไปแล้วครับวันที่ไหนก็มีครับอันเนี้ย
แล้วเอฟทำไมอ่ะวันนี้เครดิตโค้กเดี๋ยวโค้กมาฟ้อง
ก็อยากจะฝากขอบคุณเท่านี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นวันนี้โพสต์มีภารกิจนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิป
คลิปคลิปอะไรลงคลิปอะไรเนี่ย
เดี๋ยวคลิปต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการเรากินเสร็จเราต้องออกกำลังกายนะครับ
อะไร
เย็นนี้จะไปไดกอล์ฟซะหน่อยนะครับ
แล้วถ่ายไหม
ถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเราถ่ายไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาลงให้นะครับ
ไปชม
ไปชมนะครับการเรียนกอล์ฟครั้งแรกของโค้ชนะครับ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สนุกแน่นอนเดี๋ยวออกรอบครั้งแรกเราก็จะถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ
เอออันนี้อันนี้แล้วก็ขอถามหน่อยว่าทำไมฝรั่งชอบถ่ายกอล์ฟเหรอครับ
อืมก็มัน
ผมไม่ชอบกีฬากอล์ฟ
ก็มันเล่นง่ายมัน มันเล่นโคตรมันเล่นง่ายแล้วมันแบบ
ยังไงมึง
ง่ายดีอ่ะ ตีสนุก เล่นง่ายไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
มันอยู่ดีมาชอบเหรอ
ก็มีแค่มีอุปกรณ์ที่บ้านเลยหยิบหยิบมาตีหน่อย นะครับก็อยากจะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโค้ดมันมีให้หนึ่งพัน sub นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในช่วงการตีกอล์ฟหลังจากนี้อาจจะมีคลิปตีกอล์ฟมากกว่าการกินนะครับก็ต้องแจ้งไว้ทราบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ